พระครูวิเทศธรรมานุศาสตร์ อภิชัย อภิปุญโญ เจ้าอาวาสวัดพุทธรังสีอนันเดล นครซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย ผู้มีจิตวิญญาณในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดน เหตุผลที่พระครูวิเทศธรรมานุศาสตร์ อภิชัย อภิปุญโญ ได้มีวิสัยทัศน์ เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศนั้น เนื่องจากได้นิมิต ในคราวที่เป็นสามเณร ซึ่งประพฤติปฏิบัติตามแนวทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายพระป่า โดยมีองค์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน หลวงปู่อ่อนสา สุขกาโม และหลวงปู่ถิน ทิตธรรมโม ซึ่งหลวงปู่ถินเป็นพระอาจารย์ผู้ให้โอวาทแนะนำสั่งสอนตลอดมา ในขณะเดียวกันก็ได้ศึกษาเล่าเรียน พระปริยัติและปฏิบัติควบคู่กันไป ซึ่งขณะที่เป็นสามเณรนั้น ได้บำเพ็ญจิตภาวนาอยู่ในป่าช้าแห่งหนึ่งประมาณ6 ปี ก็ได้นิมิตอยู่หลายอย่างที่ทำให้เห็นความเป็นจริง และเห็นความสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดน ด้วยเหตุนี้ พระครูวิเทศธรรมานุศาสตร์ อภิชัย อภิปุญโญ จึงมีความมั่นใจ ที่จะได้เดินทางไปอยู่ต่างประเทศ เพื่อเป็นผู้นำในด้านจิตวิญญาณแก่พุทธศาสนิกชน ที่มาพำนักอาศัยอยู่ในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ เพื่อเป็นที่พึ่ง
จากแดนอุดรเมืองไทยด้วยความตั้งใจของอภิชัยเด็กน้อยคนหนึ่ง ด้วยความศรัทธาพุทธศาสนาอย่างสุดซึ้ง โดยเฉพาะพระรูปหนึ่งหลวงปู่ทินทิตธรรมโม จบ ประถมจึงตัดสินใจ บรรพชาสู่ร่มไตรศึกษาวินัยภายใต้ร่มโพ อายุ20จึงได้เกิดมีอภิปุญโญ ผู้มีบุญอันใหญ่โต ถวายมโนแด่องค์พุทธา ศึกษาจนจบครบทุกอย่างเคร่งครัดทั้งปริยัติปฏิบัติจริยวัตรควรค่าบูชา ดูแลวัดไทยแล้วยังมีใจห่วงใยประชาทั่วทั้งโลกาตั้งใจไว้ว่าจะเผยแผ่ธรรม จากญี่ปุ่นโตเกียวแดนไกลวัดพุทธรังสียิ่งใหญ่ด้วยความตั้งใจบารมียิ่งล้ำ อินโดนีเซียออสเตรเลียอบอุ่นด้วยธรรมแดนเกาหลีกำลังงดงามเพราะพระผู้นำธรรมอภิปุญโญ ศึกษาจนจบครบทุกอย่างเคร่งครัดทั้งปริยัติปฏิบัติจริยวัตรควรค่าบูชา ดูแลวัดไทยแล้วยังมีใจห่วงใยประชาทั่วทั้งโลกาตั้งใจไว้ว่าจะเผยแผ่ธรรม จากญี่ปุ่นโตเกียวแดนไกลวัดพุทธรังสียิ่งใหญ่ด้วยความตั้งใจบารมียิ่งล้ำ อินโดนีเซียออสเตรเลียอบอุ่นด้วยธรรมแดนเกาหลีกำลังงดงามเพราะพระผู้นำธรรมอภิปุญโญ